วิธีการส่งลิงก์สมัครเป็นนักธุรกิจ เอ โฟร์ เอส ผ่านทางเว็บไซต์ สิ่งที่ต้องเตรียมให้พร้อม หนึ่ง แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมสำหรับเข้าเว็บไซต์ เช่น Google Chrome iOS จะเป็น Safari หรือของ Microsoft จะเป็น Bing นะครับ สอง รหัสนักธุรกิจหรือ ไอ ดี นักธุรกิจ สาม รหัสผ่านหรือ Password สี่ แอปพลิเคชันสำหรับส่งข้อความ อาจจะเป็น ไลน์ หรือ Facebook Messenger ก็ได้นะครับ วิธีการนี้ใช้ได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์เลยนะครับ กดเลือกแอปพลิเคชันสำหรับเข้าเว็บไซต์ที่ต้องการ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอก็ได้นะครับ ก็จะเข้าเว็บไซต์โดยอัตโนมัติ หรือใครที่ใช้ Google Chrome ก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ เอ โฟร์ เอส ดอท โกลบอล อยู่ด้านบนตามลูกศรนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ใช้ Safari จะต้องพิมพ์ เอ โฟร์ เอส ดอท โกลบอล ตรงช่องด้านล่างตามลูกศรนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วมองที่ด้านบนนะครับ จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบอยู่ ให้กดที่ตรงนี้เลยนะครับ ระบบก็จะพาเข้าสู่หน้าจอเว็บไซต์นักธุรกิจ จริงๆแล้วเราสามารถพิมพ์คำว่า answer for success dot com slash member ก็สามารถทำได้ ให้พิมพ์รหัสนักธุรกิจในช่อง member ไอ ดี แล้วพิมพ์รหัสผ่านหรือ password ที่ช่อง password ถ้าใครยังไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่าน ทางระบบจะใช้เป็นตัวเลข สี่ ตัวสุดท้ายของรหัสบัตรประชาชนเป็นรหัสผ่านนะครับ เมื่อกรอกเสร็จทั้งหมดแล้ว กดที่คำว่า login เมื่อขึ้นคำว่าทำรายการสำเร็จ ก็กดที่คำว่าโอเค หน้าจอเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์สำเร็จแล้ว จะมีรหัสนักธุรกิจและชื่อของเราแสดงอยู่บนหน้าจอ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาเล็กน้อย จนมาเจอลิงก์ของข้อมูลบริษัท ให้ดูที่บรรทัดที่สอง ส่วนนี้คือลิงก์สำหรับส่งให้เพื่อนสมัคร ผู้แนะนำจะเป็นรหัสที่ได้จากลิงก์นี้เท่านั้น ผู้ส่งควรตรวจสอบชื่อและรหัสของเราเองก่อนส่งนะครับ ให้เรากดที่คำว่า Copy เพื่อคัดลอกลิงก์ ทางระบบจะขึ้นว่าคัดลอกแล้ว จากนั้นออกมาที่หน้าจอหลักเพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันส่งข้อความ ในที่นี้ผมขอใช้เป็น ไลน์ นะครับ จากนั้นให้เราเลือกเพื่อนที่เราต้องการส่งลิงก์ให้ เมื่อเข้าไปแล้ว หน้าจอสนทนากับผู้ที่เราเลือกไว้จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ช่องสำหรับพิมพ์ข้อความค้างไว้ มันจะมีตัวเลือกขึ้นมา ให้เราเลือกคำว่าวาง เพื่อเป็นการวางลิงก์เมื่อครู่ที่เรา Copy ไว้นะครับ ลิงก์ที่เราคัดลอกไว้จะถูกนำมากรอกลงในช่องสนทนาตามนี้นะครับ ให้เรากดที่ลูกศรสีฟ้าเพื่อส่งข้อความ ข้อความถูกส่งเรียบร้อย จากนั้นเมื่อเพื่อนของเรามากดลิงก์ เขาก็จะเข้าสู่หน้าจอการกรอกข้อมูลการสมัครทันที และนี่คือหน้าจอการสมัครเป็นนักธุรกิจ เอ โฟร์ เอส ที่เราได้ส่งให้เพื่อนของเรา ทุกท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official Account at sign เอ โฟร์ เอส ดอท โกลบอล หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ